ผู้ว่าน่านเปิดงานมรดกน่านสู่มรดกโลก ขับเคลื่อนจังหวัดสู่เวทีโลก จังหวัดน่านจัดการประชุมมรดกน่านสู่มรดกโลก เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2568 ณ โรงแรมเทวราช อำเภอเมืองจังหวัดน่าน โดยมีนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานเปิดงาน ภายใต้โครงการน่านเมืองเก่ามีชีวิต สร้างสรรค์เมืองแห่งวัฒนธรรมสู่มรดกโลก มุ่งหวังผลักดันจังหวัดน่านให้เป็นแหล่งมรดกโลก โดยมีการศึกษาและประเมินศักยภาพ แหล่งมรดกทางวัฒนธรรมในพื้นที่อำเภอเมืองน่านและอำเภอบ่อเกลือ เพื่อเตรียมความพร้อมเสนอชื่อเข้าสู่บัญชีรายชื่อเบื้องต้นของยูเนสโกต่อไป นอกจากนี้จังหวัดน่านยังได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่งในสองจังหวัดของไทยที่เป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโก สาขาหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้าน ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเน้นย้ำถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนในการอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน